สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสุภาษิตบทที่11ข้อที่11ถึง24นะครับ
ทรัพย์สมบัติของคนมั่งคั่งเป็นเมืองเข้มแข็งของเขา และเป็นเหมือนกำแพงสูงตามความคิดเห็นของเขา ใจของคนจะผยองก่อนถึงการถูกทำลาย แต่ความถ่อมตัวมาก่อนเกียรติ ถ้าคนตอบก่อนจะได้ยิน ก็เป็นความโง่และความขายหน้าแก่เขา จิตใจของคนทนต่อความเจ็บป่วยได้ แต่จิตใจชอกช้ำใครจะทนได้เล่า ใจของคนที่มีความเข้าใจย่อมได้ความรู้ และหูของคนมีปัญญาแสวงหาความรู้ ของกำนัลของใครย่อมเปิดทางให้คนนั้น และนำเขามาถึงคนใหญ่คนโต ผู้แถลงคดีของตนก่อน ดูเหมือนเป็นฝ่ายถูก จนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาสอบสวนเขา การจับฉลากทำให้การทะเลาะสิ้นสุด และแยกคู่โต้แย้งที่มีกำลังออกจากกัน พี่น้องที่หมางใจก็ยากจะปรองดองกัน ยิ่งกว่าการยึดเมืองที่เข้มแข็ง และการทะเลาะวิวาทเป็นเหมือนดานที่ป้อมปราการ ท้องของคนจะอิ่มด้วยผลแห่งปากของเขา เขาจะอิ่มด้วยผลผลิตแห่งริมฝีปากของตน ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ใครพบภรรยาก็พบของดี และได้ความโปรดปรานจากพระยาเวห์ คนยากจนใช้คำวิงวอน แต่คนมั่งคั่งตอบเสียงห้วนๆ มีเพื่อนบางคนนำความหายนะมาให้ แต่มีสหายที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง
ข้อที่11ถึง24พูดถึงถ้อยคำแห่งปัญญาของซาโลมอน ข้อ11คนร่ำรวยคิดด้วยตัวเองว่าทรัพย์สมบัติเป็นที่หนึ่งในชีวิตของตน จึงถือว่าทรัพย์สมบัติเป็นกำแพงสูงที่สามารถรักษาตนเองได้ ข้อ12พระคัมภีร์ย้ำเรื่อยๆว่าจงถ่อมตัวเถิด มนุษย์ทุกคนตระหนักใจว่ามนุษย์เป็นคนที่ถูกสร้างไว้จากพระเจ้า จึงควรถือว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายในชีวิตของตนและต้องถ่อมตัวทุกๆเวลา ข้อ13คนตอบก่อนจะได้ยินมักจะผิดพลาดบ่อยๆ เพราะว่าการตอบก่อนจะได้ยินทำให้โกรธอย่างง่ายๆ เพราะเข้าใจผิด ในที่สุดจะทำให้อาย ข้อ 14 การที่จิตใจเจ็บป่วยท้อใจต่อสถานการณ์ที่ทุกข์นี้เป็นผลที่มนุษย์ห่างไกลจากพระเจ้า ข้อ 15 คนที่มีความเข้าใจแสวงหาความรู้ ข้อ 17 มนุษย์คิดตัวเองว่าความคิดของตัวเองก็ถูกต้องแต่เมื่อได้ยินความคิดของคนอื่นก็เข้าใจได้ว่าความคิดของตนเองก็ผิดจึงพยายามฟังผู้อื่นๆ ข้อ 19 หมายถึงในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 24 ได้กล่าวไว้ว่าจงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชาและกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อนแล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน ข้อ 20 ถึง 21 มนุษย์ต้องระมัดระวังพูด เพราะฉะนั้นคริสเตียนต้องพูดแต่ความจริง ข้อ 24 การได้มีเพื่อนด้วยความสัตย์ซื่อก็สำคัญมากกว่าการได้มีเพื่อนเยอะมาก ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลาย ไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ